ท่านผู้ชมเนี่ยศาลปู่ตาก็ ไม่เหลือแล้ว จมแล้วเหลืออีกนิดหน่อย วันนี้สถานะของน้ำวันนี้นะครับ มันขึ้นไม่หยุดเลย ขึ้นมาตลอดเวลาเลยครับผม ท่วมหมดเลย สระบ่อปลาของยายบุญไตเชิญเข้าแล้วนั่นนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห น้ำ ข้ามถนนแล้วท่านผู้ชม น้ำทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับดูสิ มวลน้ำที่มหึมาใหญ่ที่สุดเยอะที่สุด มันขึ้นมาตลอดเวลาเลยท่านผู้ชม
ไอ้ตัวไอ้ค่ะ โจ้บอกแต่คิวเนี่ยโจ้เอาจนกัน
เข้าหมดแล้วแหละดูลักษณะแล้วน้ำน่ะ
ลิเต
ฮะ
จะขัดจะรู้ปะหน่อย
จริงมันซึมไปอ่ะ
กูไม่นอนเธอใหญ่หน่วยกี่
ฮะ
เวียงแง่อยู่กี่ปะเนี่ย สะ
มันซึมไปหมดแล้วน้ำเนาะมันซึมเข้าน่ะ ระดับมงหนูใครใส่มงนะ
ก็ปรี
ใคร
ก็แพ้อีนู่
โอนได้ไหมล่ะมันใส่ที่นี่นะ
อันนี้อะมอันนี้อะเฮ้ยอะก้นมอง บอรถ
ได้ไหมล่ะ โอ้ย
รถบอกอี
ท่วมหมดเลย
อันเพื่อนเขา
มันได้ไหมล่ะ
แต่เนี่ย อยู่ตัวได้ที่โน่นไปไตรวิลากูเนี่ยเถอะ
เออหอยตัวเบอร์เลยเนาะ แต่มันเล็กๆไปอันใหญ่ เช้านี้รถใครมาได้เหรอ น้ำมันสกปรกอ่ะ วันนี้มันเข้ามาแล้วนี่ โอ้โห นี่แหละเช้านี้วันนี้วันที่8วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่7 ตุลาคม
ไอ้ตู้ นั่งแท้
ใช่
นั่งตรงไหน
บ้านเมืองบัวเขาจัดงานเอาหมวกใครลอยน่ะ
ตัวรู้อยู่แต่ทมตัวตู้บอก เอาไปเทสะให้ปลา
อาทมมาไปให้ใครอาทมน่ะ
โอ้คือไม่กี่ มันอยู่อ่ะ วิ่งมาพอเลยดูอยู่อ่ะทุ่ม อันนี้กินแล้วเวียนบอลน้องนะ
นี่ได้ไหม เอาทำไมอ่ะ เอา
ได้ช่วยจิ๋วได้เรื่อยๆเลยเริ่มหมดตามที่
นึกว่าได้เยอะ
เรียกหอยกระดาม ดำน้ำ
แล้วใครใส่เบ็ดนะ
เป็นราดำจ้า
เป็นทะเลน้ำไปโดยสิ้นเชิงเลยท่านผู้ชมเอ้ยดูสิ
อีกเงาะอยู่
เอาแล้วไม่เป็นทุกพระ อ๋อ
ตู้กี่ทองแบนขึ้นเลย อาเมน
หลายๆสิบปีสมัยเด็กๆก็
กี่สมัยขโมยแต่หุยเน่านู้น
เห็นนั่นแหละแต่มันคลายสับสูญไปนานนั่นแหละ
โยนตู้
เพราะมันใส่เบ็ดมันใส่มองมัน
โอ้ยอดเลย โอ้คอสะบัดเลย ยอดตู้มุน
นั่นน่ะสิ น้ำทั้งนั้นเลยเป็นทะเลน้ำ ฮะ
ผม เอาไปกัดไว้แล้วไอ้ตัวเล็กทุบ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายน้ำขึ้น สถานการณ์ไอ้ตั้งแต่เมื่อวานน่ะ ขึ้นไม่หยุดเลยแต่วันนี้ทรงๆนะ เนี่ยท่วมหมดเลยเมื่อวานยัง ไม่ท่วมแต่วันนี้ขึ้นหมดแล้ว
อ่ะ
ไป
อีกยอมถูกจับ
มิดหมดเลย วันที่ 7 ตุลาคมเนาะ2565ได้ไหม อ๋อเดี๋ยวจะดูหน่อย น้ำทั้งนั้นเลยมองไป เป็นทะเลน้ำจืด เป็นทุ่งกว้างเลย ปลาตัวใหญ่อยู่ที่ลึกๆเนี่ยดูสิปลาเนาะ ปลาตัวไอปลาดุกตัวโตตัวไหน
បាទ
ครับยังเรียน
โอ้ถ้าได้มันโตปลาดุก
เนาะวันนั้นแหละอ๋อ
ในมือขวาออบอะ
เนาะ ไม่เห็นอ๋อ
คนตะหิน ตึกเล็ก
ใช่
เงินเราชงยุคนะ ยุคตะเรา แต่เป็นเนี่ย
น้ำแสง โอ้
จองไปแล้ว
จานอ๋อคอน โอ้ยปลาเบลอเยอะเลยนะ
เมื่อ
อุ้ยเนาะปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้
ลงหา
โอ้ยเป็นที่มอมกันหลานเนาะ นี่เป็นกลุ่มมัน
แต่ได้จะดูอย่างเดียวบ้าน มาจิ้มตอนจะรู้เมื่อว่าไตรกรันกันนับแล้ว
หน้ารถเลยนะ ตัวใหญ่เบลอเลยเนาะ
มา
เนี่ยดูสิปลาตัว นี่ตัวไกลๆ ตัวเป้งๆเลยเนาะ เอาเรือไปที่กับวันนั้นรถเรือ อ๋อ
មានតែសម្លាប់
เยียดรสชาติหมดติดเนาะ
สลัดทอดจริง
ใช่
สบายตาออกว่ะ
เออ
ดู
เราไตรมันเราครับ
ดู
เล็กนะเล็กบ่ ดีจังเนาะแม่นนะ โหหมูสันรำจิบก็นั่งเกะตีเนาะ สเมานะ แต่มันไม่มีน้ำหรอกนะลูกหนาเนาะเป็นแต่สเมาเนาะ
เมา
เราซื่อๆพอแห้งไว้ก็บะ บ่อปลาของพี่เชิญน่ะ ปลาที่เลี้ยงไว้น่ะ เต็มหมดเลยท่านผู้ชมครับ ปลาแล้วก็ปลูกเลี้ยงปลาหลายหลายหลายพันธุ์มีปลานิล แล้วก็มีปลา ทับทิมด้วยในเนี้ยน่ะ หมดเกลี้ยงเลย ศาลปู่ตาคิดว่าจะไม่ ท่วม เกลี้ยงเลยไม่เหลือหรอ หมดแล้วสภาพน้ำมา แรงขนาดนี้ แต่วันนี้ฝนไม่ตก ก็ขอให้มันหมดไปเร็วๆเนาะ เนี่ยดูอันเมื่อวานมันยังไม่ได้ขึ้น ไปแล้ว เนี่ยเข้าสวน ยายแม็กแล้วนี่ ถนนก็เมื่อวานนั้นมันเป็นเนินๆอยู่ ล่าสุดก็มิดชิดไปแล้ว เอาล่ะพี่น้องท่านผู้ชมนะเคารพนะครับก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนื่องจาก ก็ สรุปแล้วคือน้ำก็ยังคงขึ้นมา ตามลำดับเรื่อยๆนะครับ ก็เช้าวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ก็ขอให้มันมาเพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ ให้ค่อยๆลดลงไปทีละระดับ จนกว่าจะหมดไปจาก บริเวณพื้นที่บ้านเราให้สู่สภาวะปกติด้วยเทินด้วยเร็ววันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ